แม่หม้ายนะคะ ผัวตายหรือว่าเลิกกับผัว ทำไมต้องรีบมีผัวนะคะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเพื่อนฝูงก็หนีหายไปหมดเพราะเพื่อนๆเขากลัวว่าเราจะเอาผัวเขา โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคอมเมนต์นี้โดนใจอยากจะเล่าถึงนะคะสะกิดอันนี้ก็ข้อหนึ่งนะคะ เนาะ เพื่อนฝูงหนีหายหมดเพราะเพื่อนเขากลัวว่าเราจะไปเอาผัวเขาแล้วก็มีปัญหากันแล้วโดนเพื่อนดูถูกเอาแล้วเราก็ต้องสู้อยู่คนเดียวนะคะกับแม่ผัวพี่น้องของผัวเงินทองและเรื่องบ้านที่ดินแต่ก็โชคดีที่หลวงรัฐบาลเขาช่วยพอมีผัวใหม่ก็เหมือนมีคนมาคุ้มครองคุ้มกะลาหัวเรา สักทีอีกทีไม่มีใครมาดูถูกเรานะหนึ่งเนาะอันนี้คือคอมเมนต์นะโดนใจมากๆเพราะอะไรรู้มายายจ๋าก็มีเพื่อนเหมือนกันนะเพื่อนที่ เขาอยู่ที่นี่แล้วเขาเลิกกับผัวแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่เพื่อนนะคะบางคนเขาจะเดินหนีหายเลยนะเขาจะทักกันว่าเฮ้ยมึงสั่งกล้าไปช่วยเพื่อนมึงนะอันตรายยายจ๋าก็เคยมีเพื่อนที่มาอยู่กับยายจ๋าเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนอยู่กับยายจ๋าเนาะและเพื่อนๆที่ใกล้ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าหวังดีเนาะคอยเตือนว่านี่เธอช่างกล้าเนาะปล่อยเพื่อนมาไว้ในบ้านอยู่ถ้าเขาเอาผัวอยู่ไปจะยังไงล่ะไอ้จ๋าเอ้ยตัวเองทำงานงอกๆนะยายจ๋าบอกในตอนนั้นยายจ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรยายจ๋าก็บอกแค่ว่าถ้าบุญวาสนาเรานะไม่ได้ทำกรรมต่อกันมันคงไม่เกิดขึ้นกับเราและมันก็ผ่านมานะคะมันก็ผ่านมานะเรื่องนี้เรียบร้อยไปก็ขอบคุณเนาะแต่บางเคสเขาก็เจอจริงๆ นะคะแต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องมองพินิจพิจารณานิสัยของเพื่อนไหมอะ ไม่ใช่ว่าเขาจะจับมั่วซั่วซะไปหมด เขาต้องมองเหมือนกันโอ้โหจะเอาผัวไอ้จ๋านี่นะบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อสมัยนู้นอยู่พาร์ทเมนต์นะคะ จะเสียเวลาไหม แต่บางครอบครัวผัวเขาก็รวยมีบ้านมีช่องเนาะ มันเกิดขึ้น อันนี้ขอเปรียบเทียบนะคะมันเกิดขึ้นในกลุ่มคนไทย เอาเพื่อนที่เกิดปัญหาชีวิตแล้วเข้าไปอยู่กับเพื่อน ด้านนะ ความไว้เนื้อเชื่อใจหญิงไทยเราก็ทำงานเพื่อนเราก็ทำงานนะคะกลับมาผัวหลอยกันสุดท้ายผัวเลือกเพื่อนนะ คนที่ช่วยมันก็เจ็บปวด นะ มันก็ทำให้คิดมากกับหลายๆคนและคำพูดเพื่อนเนี่ยจะมีการพูดคุยกันแหละนะคะแต่มุมอีกมุมหนึ่งขออนุญาตหยิบยกพี่ที่รู้จักหลายๆคนในออนไลน์นี้เช่นกันนะคะไปเที่ยวบ้านเพื่อนทีคิดว่าหมีอยู่ตาตุ่มหมองหรือไงฉันก็เลือกกินอยู่นะเฮ้ยฉันจะไปเอาอะไรเพื่อนผัวสภาพก็รู้จักกันอยู่นะคะไอคนที่ไม่คิดมันก็มีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยถ้าเกิดเรา ดูนิสัยซึ่งกันและกันพินิจพิจารณานะคะแค่ว่ามาเที่ยววันสองวันหรืออะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะมันไม่ใช่ว่าจะมาจ้องเขม่นเพียงแค่ว่าเขาผัวตายแล้วยังมาดูถูกเขาอีกแล้วยังจะมาเหยียบย่ำเขาอีกแล้วยังจะมาคิดว่าอย่างเดียวว่าเขาจะต้องมาเอาผัวฉันคุณค่าของสามีคุณมีขนาดไหนอะเอาจริง นะคิดว่าเราไม่เลือกหรอ คิดว่าสาวๆพวกนี้พี่ๆเขาเนี่ยเขาไม่เลือกหรอนะคะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งการอยู่ในต่างแดนเนาะ สำหรับสังคมคนไทยเรานะคะมันก็จะมีแล้วมันก็มีทั้งผิดพลาดและก็ไม่เกิดขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาคิดมากและวัดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาและทีนี้ย้อนการที่ผัวตายการที่มีผู้ชายเนี่ยผัวตายเนี่ยยุ่งเรื่องสมบัติเนาะนู่นนี่นั่นถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นสามีเนี่ยเขาชอบเราเขาช่วยเราเต็มที่ในเรื่องกระดาษเราย่อมสบายใจกว่าที่จะไปฝากใจเพื่อนเพราะเพื่อนเราก็ไม่ได้เก่งภาษานะคะบางคนโอเค สามีเขาร่วมด้วยก็ต้องไปช่วยสามีเขาก็ต้องเข้ามาช่วยอยู่ดีเหมือนยายจ๋าเคยช่วยเพื่อนสามียายจ๋าก็ต้องไปช่วยอยู่ดีแต่ว่าเราช่วยด้วยความเต็มใจแต่บางคนเขาเข้ามาช่วยในเมื่อมันมีประโยชน์และผลประโยชน์ฝรั่งมองเห็นก็อย่างที่คุณชัยเอามาพูดนะคะเขาก็เนาะทีนี้พอมาเอ่ยเรื่องตรงนี้ก็เกิดปัญหาทะเลาะกันในหมู่เพื่อน มาทิ้งการคันนู่นนี่นั่นพอช่วยแล้วก็จะเปลี่ยนคำพูดคำจาที่ไปล้ำเลิกกันในกลุ่มคนไทยมันก็จะวนอีหลบกลับเข้ามาหากันว่า เนาะเนี่ยถ้าไม่ใช่ฉันนะนู่นนี่นั่นอ๋อเดี๋ยวนี้เขาเลิศนะนู่นนี่นั่นมันก็จะมีคำพูดประเภทนี้นะคะสำหรับยายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋าได้ยินเยอะแยะแต่ยายจ๋าไม่เอามาใส่ใจและหนึ่งสิ่งนะตัวยายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋าไม่เคยเป็นช่องว่างระหว่าง เขาเรียกว่าคนกลางที่จะระหว่างสองคนที่ทำให้เพื่อนทะเลาะกันแม้ว่าผิดหรือถูกยายจ๋าได้ยินมาจากเสียงนี้ก็จะทะลุหูนี้ไม่มีทางว่าคนคนนี้ปากนี้จะไปถึงอีกคนคนหนึ่งโดยเด็ดขาดนะคะก็จะมองแล้วก็เนาะเขาเป็นแบบนั้นบางครั้งเขาก็จะเป็นอยู่ฝ่ายเดียวบางทีเขาก็จะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยเหมือนกับดึงกันกระตุงกันนะคะว่าเอายายจ๋าไปอ้างทางนี้ถ้าทางนี้ไม่เชื่อก็แล้วไปทางนี้ก็โทรมาบอกเลยว่าพี่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไงพี่ไม่ได้เชื่อเขาหรอกใช่พี่มั่นใจในตัวโอเคก็ขอบคุณยายจ๋าก็บอกแค่นั้นนะหรือจะเชื่อหรือไม่เชื่อยายจ๋าไม่แคร์ เพราะยายจ๋าไม่ได้ไปถึงไหนยายจ๋านั่งอยู่ตรงนี้อยู่แต่ในออนไลน์ยิ่งโควิดนี้บอกเลยนะยายจ๋าอยู่แต่หน้าออนไลน์ <laughs> มีแต่พี่แต่น้องอยู่ตรงนี้แทบไม่ได้ไปหาใครเลยและพูดได้เต็มปากว่า เรื่องของเพื่อนต่อเพื่อนไม่มีคำว่าออกปากยายจ๋านะ นี่เป็นข้อหนึ่งที่ยายจ๋ามีเพื่อนเยอะแล้วไม่เคยมีปัญหากับใครแม้ถูกคำที่รู้สึกแย่ยายจ๋ายังไม่โต้ตอบเลยยิ้มแล้วก็เฉยไปซะเราไม่รับขยะจากปากใครเราก็สบายใจพี่น้องคะนี่คือหัวใจชีวิตทุกวันนี้เรามาอยู่นี่เนาะทุกคนมาโดยตัวคนเดียว การที่มามีเพื่อนที่ ให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันได้ยามตกยากเนาะ ก็อย่าลืมบุญคุณกันบุญคุณนะไม่ต้องมาทดแทนหรอกเพียงแค่อย่าล้าง ด้วยคำพูดที่ไม่ดีนะคะแค่ คนเราไม่รู้หรอกชีวิตวันหนึ่งเราไม่รู้จะได้ไปพึ่งใคร เพื่อนแท้มีอยู่จริงนะ มันอาจจะเป็นบุญวาสนา ตบเขาเรียกล่องป่องชิ้นพอดีตกมาอยู่ในมือเราบางครั้งไม่ได้เต็มใจที่จะช่วยนะคะแต่จำเป็นต้องช่วยเพราะมันเข้ามาจนถึงมือแล้วเพราะเขาก็ไม่มีใครแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเวลาเขาโดนตอกย้ำกลับมาเจ็บๆอ่ะ มันธรรมดาที่ทำให้คนที่นี่เนาะเมียฝรั่งที่นี่ไม่อยากที่จะช่วยเหลือใครเหมือนยายจ๋าพูดคุยกับหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนก็โอเคน่ารักสำหรับยายจ๋าเนี่ยเขาเรียกว่าบุญคุณไม่มีวันลืมนะคะนึกถึงสิ่งดีเสมอทุกคนมีเหรียญสองด้านเราไม่เก็บสิ่งแย่ๆเข้ามาในหัวแม้คำพูดนั้นแย่ก็ตามเพราะว่าคนเราน่ะมีทั้งดีและร้ายเราเลือกแค่ว่าคนคนนี้เราได้สิ่งดีกับเขาเหมือนกันนะก็ต้องมีเขานะเราถึงได้มีวันนี้ คำแนะนำของเขาหลายอย่างทำให้เราโตขึ้นหรือแม้กระทั่งคำติของเขาก็ทำให้เราโตขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นการฟังคนพูดแย่ๆหรือดูถูกคนอื่นน่ะมองแล้วให้ยิ้มอย่าโต้นะคะอย่าโต้เนาะปล่อยให้เขาทำไปเพราะบางครั้งคนบางคนเขาไม่มีความสุขในใจนะคะเขาก็จะระบายเนาะพังออกมาข้างหน้าให้กับคนที่อยู่ข้างหน้าดูแย่แต่ตัวเองดูดีผิด คิดผิดนะคะถ้าเราลุกขึ้นโต้และทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายอันเนี้ยเขาเรียกว่าแพ้ทั้งคู่หนึ่ง เราไม่ชนะใจตัวเองเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้สอง เราโวกวากไปในเมื่อเราไม่ชอบนิสัยที่คนอื่นเขาทำแล้วเราก็ยังทำเหมือนเขา นะมันจะแตกต่างกันตรงไหนสาม ถ้าเรานิ่งๆเฉยๆนะ เราไม่รับขยะจากปากเขานะให้เวลานิดนึงคนที่อยู่รอบข้างน่ะเดี๋ยวเขาก็รู้เองว่าเป็นยังไงเพราะถ้าเจอคนแบบนี้บอกเลยว่าเข้าไปไหนเขาจะพัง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 ไม่มีใครดีเท่าเขาละ นะ พูดจนลืมคำพูดตัวเองอะนะ จนลืมอะไปอ้างว่าคนนั้นพูดคนนี้พูดนะคะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องนิ่งและถอยหลังไปเองเนาะคลิปนี้ก็มาฝากเป็นกำลังใจทุกคนหญิงไทยในต่างแดนนะคะเพื่อนก็คือรางวัลชีวิตถ้าเจอกันแล้วได้ช่วยเหลือกันมีความสุขกันถือว่าโอเคแต่ถ้า คิดร้ายต่อกันนะก็ถอยหลังห่างออกมาเพราะชีวิตเรารับปัญหานะคะสู้ชีวิตของเราช่วยเหลือครอบครัวเรามันก็เหนื่อยยากพอแล้วนะคะบางครั้งที่หลายๆคนบอกว่ามีเพื่อนน้อยดีกว่ามีหลายคนวุ่นวายนะคะนั่นคือจริงๆจริงๆเนาะแต่มันอยู่ที่หัวใจเราเช่นกันว่าเราจะเลือกเอามุมไหนทุกคนมีความดีเสมอ พูดได้เลยนะ มีความดีเสมอควบคู่เข้ามาเราได้เสมอนะคะในมุมหนึ่ง ถ้าเราไม่คิดเพียงแค่ว่าเวลาโกรธกันแล้วปั้งลืมความดีเอาความร้ายขึ้นมาดูถูกด่ากันนะยายจ๋าเนี่ยโชคดีบอกเลยว่ามาอยู่ที่นี่พี่ๆที่อยู่ที่นี่เนาะทั้งคำสั่งสอนคำติคำเตือนนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ยายจ๋ามาเก่งขึ้นแล้วก็รู้จักพินิจพิจารณารู้จักเข้ากับคนว่าเนาะเขาเป็นคนแบบนี้นะคนแบบนี้ต้องเข้ายังไงอะไรเราก็ไปอย่างนั้นเราเก็บเอาแต่ความดีเรามีแต่ความสุขเราก็จะได้แต่สิ่งดีๆนะคะ จริงๆนี่แหละชีวิตในต่างแดน อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ความสบายใจก็จะมาอยู่ที่เราจ้า ว่าแล้วก็ไป